คำเตือนควรเชียร์ที่ราคาหนึ่งลูกลงมา หากครึ่งแรกไม่มาย้ำครึ่งหลังทันที หากราคาสกอร์สูงแต่เวลาไหลเกิน สามจุดสองห้า น้ำเก้าสิบ ไม่แนะนำให้ร่วมเชียร์นะครับ เพราะหากครึ่งแรกไม่มีประตูราคาสูงในครึ่งเวลาหลังจะไม่สามารถเชียร์ได้ตามแผน โปรดใช้วิจารณญาณในการเชียร์ด้วยความปรารถนาดีจาก สี่สิบห้า นาทีนะครับ
Forever is the strangest thing.
สวัสดีครับสมาชิกทุกท่าน ก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะครับ กับการวิเคราะห์สกอร์สูงแรกจากฟู่เฉิน สี่สิบห้า นาที ก่อนอื่นนะครับ ไปสรุปผลงานตัว วี ไอ พี ที่ให้ไว้เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ เป็นฟุตบอลบุนเดสลิก้าออสเตรียนะครับบุนเดสลิก้า แอล เอ เอส เค ลินนะครับ พบกับ เอส วี Leeds นะครับ ผลปรากฏว่านาทีแรกเจ้าบ้านบุกครั้งแรกได้จุดโทษเลยนะครับ ทีมเยือนทำฟาวล์ในกรอบเขตโทษโดนใบแดงไล่ออกไป ก็ทำให้เจ้าบ้านได้จุดโทษในนาทีที่สามนะครับ ก็ยิงไว้ปล่อยผ่านนะครับ ยังไม่ได้ลงทุนนะครับ วันนี้มาว่ากันใหม่นะครับ ใครสนใจเข้ากลุ่ม วี ไอ พี รับทัศนะบทวิเคราะห์ดีๆแบบนี้ก่อนใคร แอดไลน์ไปที่ แอท สี่ห้า โอ วี อี อาร์ แอท สี่ห้า โอ วี อี อาร์ มาขอเข้ากลุ่มกันได้เลยนะครับแล้วนอกจากนี้ทาง สี่สิบห้า นาทีของเรายังมีบริการให้ทัศนะแบบรายวัน ค่าบริการเพียงวันละ สิบห้า บาท ท่านจะได้รับทัศนะบทวิเคราะห์ทีเด็ดนะครับ ห้า คู่ต่อวัน เพียงแค่ สิบห้า บาทเท่านั้นนะครับ ท่านไหนสนใจทัศนะแบบรายวันนะครับ แอดไลน์ไปที่ แอท โอ วี อี อาร์ หนึ่งหกแปด แอท โอ วี อี อาร์ หนึ่งหกแปด กันได้เลยนะครับ วันนี้นะครับผมพาไปชมเกมลีกเซอร์เบียนะครับ ซูเปอร์ลิก้าลงแข่งขันเวลาสี่ทุ่มตรงนะครับ เป็นการพบกันระหว่าง คูคาลิกินะครับ สตาร์คอม เปิดบ้านรับการมาเยือนของ โคลูบาร่านะครับ ของเซอร์เบียนะครับ เจ้าบ้านนะครับ ลงแข่งขันไปแล้ว สิบแปด นัด ชนะ แปด เสมอ เจ็ด แพ้ สาม ได้ สามสิบ เสีย สิบเก้า มี สามสิบเอ็ด แต้มนะครับ อยู่อันดับที่สามของตารางส่วนทีมเยือนนะครับ ลงแข่งขันไปแล้ว สิบแปด นัดเช่นกันนะครับ ชนะ หก เสมอ สอง แพ้ สิบ ได้ ยี่สิบเอ็ด เสีย สามสิบเจ็ด มี ยี่สิบ แต้ม อยู่อันดับที่ สิบเอ็ด ของตารางนะครับ สถิตินะครับ ทั้งคู่เคยเจอกันมาทั้งหมด หก นัดหลังสุดนะครับ แค่ หก นัดนะครับ ก็การันตีการมี สอง ประตูไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ พร้อมทั้งการันตีการมีสกอร์ในครึ่งเวลาแรก ห้า จาก หก เกมหลังสุดด้วยนะครับเรามาดูสถิติการทำประตูนะครับ ห้า นัดหลังสุดของเจ้าบ้านนะครับ แข่ง ห้า นัด ยิงได้ สิบเอ็ด ลูกนะครับ เฉลี่ยนัดละ สองจุดสอง นะครับ เสีย ห้า เฉลี่ยนัดละ หนึ่ง ลูกนะครับ ส่วนทีมเยือนนะครับ ห้า นัดหลังสุดยิงได้ แปด นะครับ เฉลี่ยนัดละ หนึ่งจุดหก เสียถึง แปด นะครับ ก็เสียเฉลี่ย หนึ่งจุดหก เหมือนกันนะครับ ก็สถิติการยิงประตูและเสียประตูก็อยู่ในเกณฑ์ดีนะครับ เรามาดูราคานะครับแฮนดิแคปเปิดมา ให้เจ้าบ้านเป็นฝ่ายต่อลูกครึ่งนะครับจ่ายน้ำ ศูนย์จุดเจ็ดเก้า ให้เจ้าบ้านจ่ายน้ำ ศูนย์จุดแปดสี่ ให้ทีมเยือนนะครับ ปัจจุบันราคาแฮนดิแคปได้มีการขยับไหลไปให้เจ้าบ้านเป็นฝ่ายต่อ หนึ่งจุดเจ็ดห้า นะครับหรือว่าลูกครึ่งควบสองจ่ายน้ำ ศูนย์จุดเก้าห้า ให้เจ้าบ้านจ่ายน้ำ ศูนย์จุดแปดห้า ให้ทีมเยือนนะครับ เรามาดูสูงเต็มเวลานะครับเปิดมาที่สามลูก จ่ายน้ำ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ ให้ฝั่งสูงจ่ายน้ำ ศูนย์จุดแปดศูนย์ ให้ฝั่งต่ำนะครับ ปัจจุบันสูงเต็มเวลา ก็ยังอยู่ที่สามลูกเหมือนเดิมนะครับแต่ปรับน้ำฝั่งสูงลดลงเหลือนะครับจ่าย ศูนย์จุดแปดเก้า นะครับ ฝั่งต่ำจ่าย ศูนย์จุดแปดสาม นะครับผม เรามาดูราคาพูราคาเปิดมาให้เจ้าบ้านชนะนะครับจ่าย หนึ่งจุดสองเก้า นะครับพูเสมอเต็มเวลาจ่าย สี่จุดห้าศูนย์ พูทีมเยือนชนะจ่ายถึง เก้าจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ ปัจจุบันนะครับราคาพูได้มีการ ปรับนะครับขยับ ไปเป็นแนวทางเดียวกับ ราคาแฮนดิแคปนะครับก็คือจ่ายให้เจ้าบ้านลดลงนะครับจ่าย หนึ่งจุดสองห้า นะครับพูเสมอเต็มเวลาปรับเพิ่มขึ้นนะครับ จ่าย ห้าจุดห้าศูนย์ นะครับพูทีมเยือนชนะปรับเพิ่มขึ้นเช่นกันนะครับจ่ายถึง สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ นะครับก็แทบจะปิดโอกาสทีมเยือนเลยนะครับที่จะสามารถบุกมาเอาชนะทีมเจ้าบ้านนะครับ ก็จากเหรียญราคานี้นะครับผมจะให้ทัศนะว่าราคาพูของ บอลชนะจ่าย หนึ่งจุดสองห้า ของบอลที่ต่อลูกครึ่งควบสองนะครับก็ ยังใกล้เคียงนะครับอยู่ใน การการันตีว่าหน้าบอลต่อนะครับจะสามารถเอาชนะราคานี้ไปได้นะครับอีกทั้งพูเสมอเต็มเวลายังจ่ายถึง ห้าจุดห้าศูนย์ นะครับก็ยังสนับสนุนอยู่ในหน้าของบอลต่อสนับสนุนให้มีสกอร์นั่นเองนะครับดังนั้นนะครับ วี ไอ พี วันนี้ไปสกอร์สูงครึ่งแรก คูคาลิกิ สตาร์คอมนะครับ ครึ่งแรกไม่มาย้ำครึ่งหลังทันทีใครสนใจเข้ากลุ่ม วี ไอ พี รับทัศนะบทวิเคราะห์ดีๆแบบนี้ก่อนใคร แอดไลน์ไปที่ แอท สี่ห้า โอ วี อี อาร์ แอท สี่ห้า โอ วี อี อาร์ ที่เดียวเท่านั้นนะครับแล้วนอกจากนี้ทาง สี่สิบห้า นาทีของเรายังมีบริการให้ทัศนะแบบรายวันค่าบริการเพียงวันละ สิบห้า บาทท่านจะได้รับทัศนะบทวิเคราะห์ทีเด็ด ห้า คู่ต่อวันเพียง สิบห้า บาทเท่านั้นนะครับท่านไหนสนใจนะครับแอดไลน์ไปที่ แอท โอ วี อี อาร์ หนึ่งหกแปด แอท โอ วี อี อาร์ หนึ่งหกแปด กันได้เลยนะครับ ก่อนจากกันวันนี้นะครับขอให้สมาชิก วี ไอ พี และสมาชิก Over Score หนึ่งหกแปด ทุกท่านนะครับโชคดี มีเงินมีทองใช้ขอบคุณครับ